บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
นะครับว่าแบบว่าจะมีคนน่ารักป่ะ
รู้สึกตื่นตื่นเต้นครับที่จะได้เจอรุ่นน้องครับผม
ก็คิดว่าต้องมาซุ้มบ่อยขึ้นแน่นอน
เหนื่อยเพิ่มแน่ๆ
เหมือนกลับมาเป็นปีหนึ่งใหม่อีกครั้ง
ก็ไม่รู้สึกอะไรครับเฉย
เราจะรักน้องได้จริงๆเหรอวะ
เฉยๆอ่ะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
เหนื่อยแน่เลยอ่ะ
ค่ะ
ก็แบบว่าหิวข้าวครับเพราะตอนนั้นมันก็เที่ยงเที่ยงพอดี
รู้สึกว่าเจองานหนักแน่ๆเลยครับผม
ก็รู้สึก ธรรมดาครับเหมือนคน ที่เจอคน ใหม่ๆทั่วไปก็ไม่รู้สึกพิเศษอะไร
แม่งดื้ออ่ะพูดอะไรก็ไม่ฟัง
ดื้อ
อืดหาหาย
เต้น ทำไมรุ่นเราไม่มีแบบนี้อ่ะ
ทำไมมันซนจังวะ
ก็รักดีครับ น้องผมอะ
รักครับ
รักทุกคนครับ แต่ว่าไม่เท่ากัน
อ่ารักน้องไหมนะครับ จนตั้งแต่รับน้องวันแรกจนถึงวันเนี้ย วันแรกก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่วันเนี้ย เออพอมีรุ่นน้องแล้ว ก็รู้สึกรักรุ่นน้องจริงๆ เออพี่ก็ดีใจที่ได้น้องๆมาเป็นรุ่นน้องผม ครับผม
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะ ก็แค่คิดว่าแบบมันเป็นหน้าที่อะที่ต้องทำไป ดูแลรุ่นน้องไปแบบไปมาเออ ก็แบบเห็นว่ามันพยายามนะมาตลอดอะก็แบบเออเอาใจใส่มันบ้าง คือแบบก็รักนะแบบเหมือนเป็นรุ่นน้องเราแล้วอะ ก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดอะ
รักนะ รักดิ น้องเจนอะ
ถามตอนแรกก็จะตอบเลยครับเร็วๆว่าไม่ได้รักไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยก็ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราผูกพันกับเขา เราก็เลยรักเขาเหมือนว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราอะครับ ก็ พูดได้แค่นี้ครับ ไม่รู้ว่าจะพูดไง
รักมาก ค่ะ บายบายโอเคมาได้บ๊ายบาย